สวัสดีค่ะ วันนี้ฮักแพงพามาดูบวบนะคะ บวบหอมนะคะ ปลูกไว้ต้นหนึ่งนะคะ กำลังออกลูกเลยค่ะ บวบหอมค่ะ เห็นลูกเขาไหมคะ นี่ค่ะ ออกลูกแล้วเยอะเลย เห็นไหมคะ มีดอกด้วยค่ะ ดอกเขาสวยด้วย นี่ค่ะ ต้นเดียวนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยาวมาถึงนี่เลยค่ะ ยอดของเขาค่ะ